ดีครับ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้จะร้อยมาลัยวันแม่นะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ สิบสอง แล้วนะครับ ก็จะเป็นบีบรักนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยมะลินะครับ ผมจะใส่รัก สับวางสับสามนะครับ ก็เวลาร้อย ก็ให้เพื่อนๆบีบไปด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ สาม กับสองนะครับ อันนี้ผมจะใส่รัก ยี่สิบเจ็ด เม็ดนะครับ หรือ ยี่สิบเจ็ด ดอกนะครับ คือใส่เรียงให้ตรงกันนะครับ เพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ผมก็ร้อยไว้ขายพรุ่งนี้นะครับ ก็จะขายพวงละ หกสิบ บาทนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่สถานที่นะครับ ว่าจะขายพวงละเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะขายพวงละเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ดอกไม้ก็แพงนะครับ ก็เสียบแบบนี้ให้ถึง ยี่สิบเจ็ด ดอกนะครับ ผมใช้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็จะเรียง แถวใครแถวมันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ต่อมาก็จะใส่มะลิ ผมจะสับสามนะครับ ใส่มะลิสับบางสาม ก็เรียกง่ายๆสามแฉกนะครับ แล้วก็ไล่สับวางไปเรื่อยนะครับ สามแฉกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะใส่มะลิ ยี่สิบห้าดอกนะครับ ใส่สับวาง จนถึง ยี่สิบห้า ดอกนะครับ ก็วิธีร้อยก็มีวิดีโอสอนที่ผ่านมานะครับ ให้เพื่อนๆไปดูที่ เพลย์ลิสต์ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ แล้วก็อยู่ด้านบนนะครับ กดไปที่เพลย์ลิสต์ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ เป็นการสอนร้อยมาลัยนะครับ แบบง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดู ในตัวนั้นได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เร่งหน่อยนะครับ เพราะพรุ่งนี้วันแม่แล้วนะครับ ก็ร้อยไม่เยอะนะครับ ผมก็จะร้อยเอาแค่เท่าที่ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่มะลิ ยี่สิบห้า เม็ดนะครับ หรือ ยี่สิบห้า ดอกนะครับ อันนี้เป็นภาษาบ้านๆนะครับ เพื่อนๆ อย่าว่ากันนะครับ แล้วก็ปิด ลักเหมือนเดิมนะครับ ใส่สับหว่างสามเหมือนเดิมนะครับ ดอกแรกให้ตรงกับดอกตรงข้ามนะครับ ให้ตรงกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เวลาเราผูกเชือกก็จะได้ลงล็อกพอดีนะครับ ก็เวลาบีบลักก็ เอา บีบข้างใดข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเวลาร้อย มันกลีบดอกจะไปสามกับสองนะครับ ให้เพื่อน ใช้บีบทางเดียวหรือเพื่อนถนัดทางไหนก็ ใช้ทางหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ใส่จนให้ถึง ยี่สิบเจ็ด ดอกนะครับ ให้ตรงกันทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ความยาวก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับว่า พวงจะกลมขนาดไหนนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ดอกมะลิเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามะลิ จะซื้อมาแพงหรือถูกนะครับ ต่อจากนั้นผมจะใช้เชือกปอนะครับ เป็นเชือกปอนิ่มนะครับ จะพรมด้วยน้ำนะครับ ใช้ป๊อกกี้ฉีดนะครับ ก็คือจะให้เชือกปอมีความนิ่มลงนะครับ แล้วก็ลื่นนิดนึง แล้วก็ใช้ครีมนะครับ เพราะว่าเข็มเวลาเราดึงมัน จะใช้แรงน้อยนะครับ ก็ใช้ครีมช่วยนะครับ เพราะว่าปลายเข็มเหลือไม่เยอะนะครับ ก็จับด้านบนแล้วก็เอา ครีมหนีบแล้วก็ลูดลงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผูกเลยนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้ตึงเลยนะครับเพื่อนๆ เชือกปอเวลาฉีกก็ผมจะฉีกออกมาประมาณ หนึ่งเซนฝ่าๆนะครับ ใช้ กรรไกรตัดได้ตัดนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดอกรักก็เรียงกันเป็นแถวนะครับ เนี่ยครับ ดอกรักจะเรียงเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แล้วผมจะใช้เชือกรูดอุบะก็ความยาวอยู่ประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะครับ เป็นเชือกเบอร์แปดนะครับ ตามที่ตลาดมีขายนะครับ ก็ที่ไปซื้อประจำเลยก็คือตลาดไทยนะครับ แล้วก็ตลาดสี่มุมเมือง ที่ใกล้สุดเลยนะครับ ส่วนปากคลองตลาดผมไม่ค่อยได้ไปนะครับ ก็ต่อไปก็ใส่ดอกกุหลาบตรงคอนะครับ ใส่ดอกกุหลาบกลับกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็รูดอุบะ การรูดอุบะก็ มีคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ ที่ผมทำและลงคลิปไว้ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ อันนี้ผมจะรูดอุบะ ใช้ดอกรัก ห้าดอกนะครับ ก็ดูแล้วให้สมส่วนกับ พวง ที่เราร้อยคือความกลมนะครับ แล้วก็ให้ยาวพอดีให้สวยให้งามนะครับ อันนี้ผมจะใส่อุบะ ห้าดอกนะครับ วิธีรูดผมจะกำทีเดียวอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ขยับแล้วก็รูดนะครับ ดอกรักจะไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดก็ให้รูด ค่อยๆรูดนะครับ เพราะว่าเชือกจะบาดดอกรัก ฉีกขาดได้นะครับ ต่อจากนั้นผมก็มาจับ รวมกันนะครับ รวมกันแล้วก็มัด ให้เป็นปุ้มนะครับ ปุ้มเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูชายด้วยนะครับ ว่าเสมอกันหรือยังนะครับ ให้เสมอกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ผมจะตัดเชือกออกหน่อยนึงนะครับ ออกสามเส้นนะครับ เวลาเรามัดหรือผูกจะได้สะดวกหน่อยนะครับ อันนี้ก็ผูกติดวิธีผูกก็เหมือนเดิมตามคลิปที่เคยลงไว้นะครับ มัดสักสองทบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กรรไกรตัดนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงแพ็คได้เลยนะครับ ก่อนแพ็คผมจะใช้ป๊อกกี้พรม กับ พวงมาลัยหน่อยนะครับ ก็อันนี้คือใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขายประมาณ หกสิบ บาทนะครับ หรือเพื่อนๆตามพื้นที่ขาย แปดสิบ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขนาดถุงผมก็จะใช้ขนาดนี้เลยนะครับ แปดคูณสิบสอง นะครับ สวัสดีครับ